ครับ กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจเพื่อนเกษตรกรเพื่อนเกษตรกรรมเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี เสน่ห์จันทร์ เอฟ ซี ไม้มงคล ไม้ประดับ ไม้ความสวยความงามแล้วก็ไม้มงคลสาขาเสน่ห์จันทร์ ทุกท่าน ทุกทิศทั่วประเทศไทย วันนี้ เกษตร Max Grow ร่วมกับสวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมครับช่วงเสน่ห์จันทน์พันธุ์แท้ ผมวิเชียรแสงพระเวท ดำเนินรายการครับวันนี้จะพา ท่านผู้ชมผู้ฟังเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบ และมารู้จักกับเสน่ห์จันทน์ ไม้มงคลแล้วก็ไม้สวยอีกต้นหนึ่งครับซึ่งมีอัตลักษณ์ พิเศษโดดเด่นไม่เหมือนใคร แล้วก็เป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่ง มี การเล่นการหากันมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นไม้ซึ่งเป็นไม้ rare item ซึ่งยัง มีการติดตามและก็การ หากันอยู่เนืองๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ เสน่ห์จันทร์ต้นนั้นครับคือเสน่ห์จันทน์ กลายหรือเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ครับ เสน่ห์จันทน์กลายหรือเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ เป็นเสน่ห์จันทร์พิเศษซึ่ง มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนเสน่ห์จันทร์ต้นใดพี่น้องปองไป เสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์หรือเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์กายตัวนี้ครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ต้นที่ ได้รับอิทธิพล จากเสน่ห์จันทร์ขาว ซึ่ง มีความละม้ายคล้ายกับเสน่ห์จันทร์ขาวทุกอย่าง ตั้งแต่กลิ่นอโรมาติกกลิ่นจะเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวทุกอย่างหอมเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาว หอมมากกว่าเสน่ห์จันทร์ขาว หนึ่งเท่า รูปใบเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวทุกอย่าง เพียงแต่เป็นก้านสีเขียว หลังใบสีเขียว แต่จะมีรูปกาบ กาบของก้านตรงนี้ครับ ตรงก้านสีเขียวจะมีกาบสีขาวตรงนี้ ซึ่งยังเป็นอัตลักษณ์ของเสน่ห์จันทร์ขาวที่ยังหลงเหลือ ก่อนจะมาชมอัตลักษณ์พิเศษของเสน่ห์จันทน์ กลายหรือเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ เรามารู้จักกับที่มาที่ไปของ เสน่ห์จันทน์ มหาโพธิ์ต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาว ซึ่งใบออกริ้วออกลาย หลายคนบอกเป็นเสน่ห์จันทร์กลาย <laughs> อัตลักษณ์เช่นนี้ครับไม่ใช่การกลายครับ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาวซึ่งใบขาดแร่ธาตุขาดธาตุอาหาร ประเภท ธาตุไนโตรเจนแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมครับแล้วก็ธาตุอาหารรอง มีกำมะถันครับเหล็กทองแดง แคลเซียมแมงกานีสสังกะสีโคบอลต์โคบอลต์คลอรีนโมลิบดีนัมขาดธาตุอาหารหลักและก็ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารหลักซึ่งขาดสูงสุดคือธาตุไนโตรเจนนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ขาว โดยกำเนิด นะครับ ก้านจะเป็นสีขาว ใบ โคน ใบก็จะมีสีเขียวรูปหัวใจใบโพ แล้วก็มี เส้นใบสีขาว กระดูกใบสีขาว แต่ที่ท่าน เห็นริ้วรอยนี้นะครับไม่ใช่การกลายนะครับเป็นการขาดแร่ธาตุ ขาดธาตุอาหาร นะครับ เสน่ห์จันทร์ขาว อยู่ในตระกูลโฮมอลบิน่า เป็นเสน่ห์จันทร์ขาว ซึ่งให้อัตลักษณ์พิเศษ มีเส้นกระดูกใบสีเหลือง ซึ่งเมื่อสมัยโบราณกาลนานมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหรือสมัยต้นกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีจนถึงปลายกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เสน่ห์จันทร์ขาวเคยได้รับความนิยมสูงสุด เป็นไม้ซึ่งหายากต้นหนึ่งซึ่งสมัยโบราณกาลถ้าหากเอ่ยถึงเสน่ห์จันทร์ จะต้องนึกถึงเสน่ห์จันทร์ขาวก่อนเพราะว่าเสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้ที่มีอุดมมงคลสูงมีการเล่นการหากันมากมายครับแล้วก็เกิดการขาดแคลน คนที่มีก็ไม่อยากจะปล่อยคนที่มีแล้วก็อยากจะหวงไม่ยอมแบ่งปัน มีการซื้อกันหาราคาที่สูงมากจึงมีคำพูดที่ว่าเสน่ห์จันทร์ขาวราคา ประดุจดังทองคำ นะครับ จากนั้นก็จะเกิดการนำไม้เข้ามาขายแทนเสน่ห์จันทร์ขาวต้นหนึ่งชื่อเสน่ห์จันทร์เจ้าจอม เสน่ห์จันทร์เจ้าจอมก็จะมีลักษณะอัตลักษณ์เหมือนกับเสน่ห์จันทร์ขาวครับมีใบสีเขียว ใบสีเขียวมีเส้นสีเหลืองแบบนี้แหละแต่ใบจะยาวกว่านี้แต่ว่าก้านจะเป็นสีเขียว ซึ่งนำมาขายแทนเสน่ห์จันทร์ขาว เมื่อสมัยสองสี่เก้าศูนย์ถึงสองพันห้าร้อยกึ่งศตวรรษ แต่สมัยนั้นเข้ามาแล้วก็ทำตลาดได้อยู่พักหนึ่งคนก็รู้ว่ามันไม่ใช่เสน่ห์จันทร์ขาว แต่เพียงแต่มีกลิ่นเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวแต่กลิ่นจะออกเขียวกว่านิดนึง คนก็เลยบอกว่าเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมต้นนั้นคือเสน่ห์จันทร์ปลอมหรือจอมปลอมต้นนั้น ก็เลยไม่มีการเล่นกันหาเลยสูญหายไปปัจจุบันเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมก็กลับมามีบทบาทแล้วก็กลับมามีราคา เป็นไม้ rare item อีกต้นหนึ่งนะครับอ่ะเรามาพูดถึงเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์กายต้นที่กำลังจะพูดถึงครับกลายไปจากเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้ โฮมาโรเมนาราดินี เป็นชื่อภาษากรีกหรือภาษา โบราณ โฮมาโรเมนาราดินีเป็นเป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่งมีความพิเศษ ซึ่งถูกค้นพบแล้วก็ตั้งชื่อตามคนค้นพบ นะครับโฮมาโรเมนาเรดินีเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวซึ่งมีกลิ่นหอม หอมสูงสุดในตระกูลเสน่ห์จันทร์ ยกเว้นเสน่ห์จันทร์ว่านเสน่ห์จันทร์อีกต้นหนึ่ง ซึ่งมีความหอมมากกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้ สามถึงห้า เท่า ซึ่งชื่อเดิมเขาคือ ว่านเสน่ห์จันทร์หรือเสน่ห์จันทร์เขียวหอมมาก เป็นเสน่ห์จันทร์ต้นแรก ของเสน่ห์จันทร์ หรือค้นพบเป็นไม้เสน่ห์จันทร์เมืองไทยคือว่านเสน่ห์จันทร์หรือศรีมหาโพธิ์ในปัจจุบัน ก่อนที่จะไปรู้จักศรีมหาโพธิ์วันนี้เรามาคุยกันถึงมหาโพธิ์กลายหรือเสน่ห์จันทร์กลาย กลายจากเสน่ห์จันทร์ขาวไปเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ อัตลักษณ์จะเริ่มต้นจากเสน่ห์จันทร์ขาวตัวนี้ เมื่อมีการเล่นการหาเมื่อมีการขาดแคลนราคาประดุจทองคำมีราคาสูงมากในช่วงนั้นจึงเกิดการเก็บการซื้อการหาแล้วก็เก็บงำ เลี้ยงอย่างดีรวมรุงอย่างดีครับทำให้ เสน่ห์จันทร์ขาวช่วงนั้นได้รับการบำรุงดูแลอย่างดีแล้วก็อัตลักษณ์ใหม่ก็เลยเกิดขึ้นครับกลายเป็นใบสี เขียว ต้นสีเขียว ท่านจำอัตลักษณ์ต้นนี้ไว้นะครับเสน่ห์จันทร์ขาว ใบสีเขียว ใบสีเขียวกระดูกใบสีขาวหรือสีเหลืองต้นนี้ ใบอาจจะเขียวมากกว่านี้ วันนี้เลือกเอามาให้ดูแบบมัน แบบบางคนเข้าใจว่าจันกลายแต่มันไม่ใช่กลายเป็นอาการขาดธาตุอาหาร แบบธาตุไนโตรเจนอย่างรุนแรง จึงส่งผลให้สีเขียวหายไปการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์น้อยลงเหมือนเสน่ห์จันกลายแต่ไม่ใช่กลาย นะครับ อ่ะต้นสีขาว มีขีบสีเขียวหน่อย เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นเสน่ห์จันทร์ต้นแรกซึ่งได้รับความนิยมสูงสุดในเมืองไทยตอนนั้นแล้วก็เกิดการสูญ อ่าเรียก หายากราคาประดุจทองคำจึงมีการนำเจ้าจอมเข้ามาขายจากนั้นต้นนี้ถูกเลี้ยงถูก แบ่งแล้วก็ถูกเอาไป บำรุงอย่างดีจนเกิดการกลายขึ้นมา กลายมาเป็นเสน่ห์จันทร์ ต้นนี้ มีอัตลักษณ์เหมือนกับเสน่ห์จันทร์ขาวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปใบครับรูปหัวใจใบโพ ก้านครับกาบสีขาว แล้วก็กลิ่นกลิ่นเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวทุกอย่าง นะครับ มีการเล่นการหาตามหาเสน่ห์จันทร์ขาวมาเจอเจอ ต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์ที่มันกลายไปจากจันทร์ขาวกลิ่นหอมเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาว ทุกอย่างทั้งกลิ่นทั้งใบทั้งรูปทรงเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวแต่ ไม่มีขลิบหรือเส้นใบสีขาว จึงไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร อาจารย์หล่อขันแก้วนายกสมาคมว่าน ประเทศไทยสมัยนั้นก็เลยตั้งชื่อเสน่ห์จันทร์ต้นนี้ ว่า เสน่ห์จันทน์ มหาโพธิ์ นะครับ จากนั้น พอมหาโพธิ์ต้นนี้เกิดขึ้น ก็เลยมีการตามหาเสน่ห์จันทร์อีกต้นหนึ่งซึ่งเป็น เสน่ห์จันทร์ ว่านเสน่ห์จันทร์ต้นสมัยก่อน ซึ่งมีความหอม หอมทั้งรากทั้งใบ หอมกระทั่งดินปลูกซึ่งสมัยก่อนนั้นชื่อว่านเสน่ห์จันทร์ แต่พอมาถึงต้นนี้เป็น เสน่ห์จันทร์กลายจากเสน่ห์จันทร์ขาว ตั้งชื่อเป็น มหาโพธิ์ แล้วก็ได้นำเอา อัตลักษณ์ แล้วก็นำเอาพฤกษานุภาพเอาคุณสมบัติของเสน่ห์จันทร์หอมมากหอมไม้หอมรากหอมใบ หอมดินต้นนั้นมาเป็นคุณสมบัติ เสน่ห์จันทร์ต้นนี้ จึงกลายเป็นว่าเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์หรือว่านเสน่ห์จันทร์ต้นนั้น กลายมาเป็นต้นนี้ เลยถูกตั้งชื่อเป็น เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ นะครับ ทีนี้ก็ เล่นกันไปเล่นกันมาก็ปรากฏว่าคนก็เลยนึกถึงเสน่ห์จันทร์ต้นแรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทย คือว่านเสน่ห์จันทร์ต้นนั้นคือหอมมากหอมไม้ หอมทั้งรากหอมทั้งดินปลูกมันหายไปไหน ก็เลย มาค้นพบทีหลัง คือต้น เสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ เดี๋ยวหลังเราจะมามาให้ดูศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ ต้นนี้ก็เลยถูกตั้งชื่อเป็นมหาโพธิ์ นะครับ มหาโพธิ์ต้นนี้ก็เลยเกิด การข้อโต้แย้งว่า มันเกิดมาก่อน อ่า ศรีมหาโพธิ์ต้นนั้นทำไมต้นนี้ไม่ได้ชื่อศรีมหาโพธิ์ทำไมชื่อแค่มหาโพธิ์ ต้นนี้เกิดที่หลังศรีมหาโพธิ์หรือเกิดที่หลังว่านเสน่ห์จันทร์ ต้นนั้นพอค้นพบที่หลังต้นเสน่ห์จันทร์ว่านเสน่ห์จันทร์ต้นนั้นเลยได้ชื่อศรีมหาโพธิ์ ต้นนี้ก็เลยได้ชื่อมหาโพธิ์ครับ อยู่ในตระกูลโฮมาโลเมนาเลเดนี่เหมือนกันกลิ่นหอมเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวเหมือนกัน แล้วก็ ผิดกันตรงเพียงรูปใบ รูปใบจะไม่มีไม่มีเส้นขาว เป็นเพียงใบสีเขียวรูปหัวใจใบโพธิ์ มีก้านสีเขียว แต่มีขลิบสีขาว มีลำต้นอยู่ใต้ดินเรียกว่าหัว มีกาบเรียงซ้อนขึ้นมาเรียกว่า ลำต้นเทียม ซึ่งอัตลักษณ์พิเศษของเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ก็คือ ก้านสีเขียว คลิปสีขาว แล้วก็กลิ่นเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาวทุกอย่าง ขยายพันธุ์ได้ผลสูงสุดคือการวางท่อน ส่วนการแยกหน่อนั้นจะโตช้าแล้วก็ไม่ค่อยได้ผล สวนเสน่ห์จันทร์บ้านไทยเยี่ยม ขยายพันธุ์โดยการตัดท่อนวางได้ผลสูงสุดครับ สนใจ ที่จะ มีไว้ในครอบครองเป็นเจ้าของเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์กลาย หรือเสน่ห์จันทร์กลาย กลายจากจันทร์ขาวมาเป็นมหาโพธิ์ต้นนี้ ซึ่งเป็นไม้ rare item อีกต้นหนึ่งซึ่งหายากอยู่ ศูนย์แปดหกครับ สามห้าห้า สี่ศูนย์สามเจ็ด หรือท่านที่มีแล้วไม่มั่นใจว่าต้นที่ท่านมีอยู่ เป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์หรือไม่ เราก็ add ไลน์กันครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ เอ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง บี เอ เอ็น ครับ เอ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง บี บี Bird ครับ เรามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ส่งภาพส่งรูปให้กันดู ก็จะรู้ว่าของท่านที่มีนั้นเป็นเสน่ห์จันทร์เขียว หรือเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์กลาย นะครับ สังเกตง่ายครับ รูปจะเป็นหัวใจใบโพธิ์ ดินที่เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ชอบคือดินร่วนปนทราย วัสดุคุมชื้นคือ มะพร้าวสับ หรือใบกำปู จะได้ผลสูงสุดครับ ชอบแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบแสงลำไร ไม่ชอบแดดร้อย ไม่ชอบการตั้งแช่น้ำ เป็นไม้ประดับ สวยงามครับ เป็นไม้มงคลชั้นสูงชื่อศรีมหาโพธิ์ รูปก็งามนามก็เป็นมงคลครับ เสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์กลาย หรือเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์นั่นเอง ซึ่ง กลายมาจากเสน่ห์จันทร์ขาว จึงมีอัตลักษณ์ใบเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาว และก็มีกลิ่นหอมเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาว แต่มีอัตลักษณ์พิเศษ เหนือเสน่ห์จันทร์ขาวคือมีคลิปสีขาว แต่ก้านสีเขียว กลิ่นหอมเหมือนเสน่ห์จันทร์ขาว ชื่อ เสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ไม้ รูปงาม นามมงคลครับ สนใจ ก็ สวนเสน่ห์จันทร์มัธเยี่ยมครับ ศูนย์แปดหก สามห้าห้า สี่ศูนย์สามเจ็ด แล้วก็ add ไลน์ครับ ไอ ดี ไลน์ เอ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง บี ข้อมูลที่ นำส่งไปแล้วนี้นะครับ เป็นข้อมูลจำเพาะ ของสวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม จากตลาดตำราส่วนหนึ่ง แล้วก็จากประสบการณ์การเลี้ยงส่วนหนึ่งครับ หากไม่ตรงกับวิกิพีเดีย หรือไม่ตรงกับที่ท่านได้รู้มาก็ขอให้รายการนี้เป็นรายการเสริม ภูมิปัญญาเสริมความรู้แล้วก็เป็นกลางๆครับ เรามาจอยข้อมูลกันได้ แล้วก็หากคำพูดใดไม่ถูกต้องหรือไม่ถูก ชัดเจนประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไปอย่างสูง ขอให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับวันนี้สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม ร่วมกับเกษตร Max Grow ต้องขอนำรายการเสน่ห์จันทน์พันธุ์แท้เสน่ห์จันทร์กลาย อัตลักษณ์พิเศษสิริเมตตามหานิยม จากลาพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ไปก่อน ขอความสุขสวัสดีครับ จึงมีแก่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมรายการ หากชอบกดไลค์ครับ หากใช่กดแชร์ หากไม่แน่ใจหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ ศูนย์แปดหก ครับ สามห้าห้า สี่ศูนย์สามเจ็ด เกษตร Max Grow ร่วมกับเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม ช่วงเสน่ห์จันทน์พันธุ์แท้ จากลาพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ไปก่อนสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ